บอยเอนเตอร์เทนนักข่าวชื่อดังได้วิเคราะห์และเปิดเผยถึงผลกระทบจากการนอกใจของโตโน่ภาคินในรายการจริงใจเล่าทางช่อง YouTube ว่า จากกรณีข่าวการเลิกราของซุปตาหนุ่มโตโน่ภาคินและนางเอกสาวนิชาณัฐนิชาที่สร้างความฮือฮาไปทั่ววงการบันเทิงดูเหมือนว่าเรื่องราวนี้จะไม่ได้ส่งผลกระทบแค่คู่รักเท่านั้นแต่ยังลามไปถึงนักแสดงคนอื่นๆที่มีผลงานเกี่ยวข้องกับทั้งคู่อีกด้วยโดยเฉพาะอย่างยิ่งแจมรัชตะและริชชี่อรเน่ที่ต้องเผชิญกับสถานการณ์ไม่คาดฝัน เริ่มต้นที่หนุ่มหล่อแจมรัชตะที่จู่ๆก็มีโอกาสได้เข้ามาแสดงในซีรีส์เรื่องหนึ่งของช่องวัน สามสิบเอ็ด แทนที่โตโน่ภาคินที่ขอถอนตัวออกไปงานนี้หลายคนมองว่าเป็นการเสียบแทนแต่แจมได้ให้สัมภาษณ์อย่างถ่อมตัวว่าไม่อยากให้เรียกว่าเป็นการเสียบแทน แต่เป็นการเข้ามาทำหน้าที่ในบทที่ว่างลงพอดีกับคิวของตนเอง ซึ่งตัวของบอยเอนเตอร์เทนมองว่าเคมีระหว่างแจมและนางเอกสาวอิงฟ้าวราหาน่าจะเข้ากันได้ดีและซีรีส์เรื่องนี้ก็เพิ่งเปิดตัวรอบพิเศษให้แฟนคลับได้ชมไปแล้วด้วย อีกหนึ่งนักแสดงที่ได้รับผลกระทบอย่างจังคือสาวริชชี่อรเน่ที่รับบทนางเอกคู่กับโตโน่ในละครเรื่องกลิ่นมาลีซึ่งเดิมทีมีกำหนดจะออกอากาศทางช่องวันในช่วงเดือนพฤษภาคมมิถุนายนแต่กลับถูกระงับการออกอากาศไปอย่างไม่มีกำหนดสาเหตุหลักมาจากภาพลักษณ์ของโตโน่ในช่วงนั้น ที่ไม่สู้ดีนักส่งผลกระทบต่อละครอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ถึงขั้นมีข่าวว่าสปอนเซอร์ถอนตัว ริชชี่ได้ให้สัมภาษณ์ด้วยความเข้าใจว่าตนเองก็ทราบข่าวการเลื่อนฉายละครพร้อมกับสื่อและไม่รู้ว่า จะได้กลับมาออนแอร์อีกหรือไม่แต่ก็เข้าใจการตัดสินใจของผู้ใหญ่ บอยเอนเตอร์เทนยังตั้งข้อสังเกตอีกว่าบทบาทพระเอกในละครกลิ่นมาลีที่โตโน่แสดงนั้นเป็นชายหนุ่มรักเดียวใจเดียวซึ่งตรงกันข้ามกับภาพลักษณ์ของโตโน่ในช่วงที่เกิดเรื่องอย่างสิ้นเชิงซึ่งได้ยินมาว่าสปอนเซอร์ที่จะนำไปออกอากาศทางสตรีมมิ่งมีการถอนออกไปทำให้ละครเรื่องนี้ถูกตัดสินใจหยุดออกอากาศไม่มีกำหนดง่ายขึ้นแม้ละครเรื่องนี้จะกำกับโดยผู้กำกับบุพเพสันนิวาสหนึ่งและมีนักแสดงคุณภาพร่วมแสดงมากมายแต่ผู้บริหารช่องวันคุณบอยถกลเกียรติก็ยืนยันว่าจะขอเลื่อนการฉายละครเรื่องนี้ออกไปอย่างไม่มีกำหนด จากเหตุการณ์นี้ทำให้เห็นชัดเจนว่าชีวิตจริงและภาพลักษณ์ของนักแสดงนั้นส่งผลกระทบต่องานอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เวลาเราลงแรงลงความตั้งใจไปเราก็อยากเห็นผลงานของเราโดยไม่นับเรื่องเงินลงทุนซึ่งละครเรื่องหนึ่งใช้ทุนหลายสิบล้านบาท คงต้องรอจังหวะและโอกาสให้ภาพลักษณ์ของโตโน่กลับคืนมาก่อน เพราะผลงานและภาพลักษณ์ของบุคคลสาธารณะนั้นเกี่ยวข้องกันทั้งหมดและหากละครฉายในช่วงที่มีข่าวเช้าอาจทำให้เรตติ้งตกฮวบซึ่งไม่คุ้มค่ากับการลงทุน ดังนั้นสิ่งที่ดีที่สุดคือการชะลอการฉายออกไป ท่ามกลางกระแสข่าวนี้ชาวเน็ตต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างมากมาย